อาร์เซน่อลจ๋ารอรับได้เลยนะครับ โอ้โห รายงานข่าวบอกว่าเซร์กี้โรแบร์โต้นะครับจะลาบาร์ซ่าหลังหมดสัญญานะครับมาตามกันหน่อย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากอาร์สนะครับสื่อของสเปนบอกว่าเซร์กี้โรแบร์โต้ครับแข้งซีเนียร์ของบาร์เซโลนาเนี่ยเตรียมเก็บข้าวของออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางข่าวลือกับไอ้ปืนใหญ่อาร์เซน่อล ดาวเตะวัย 31 ปีอย่างเซร์กี้โรแบร์โต้นะครับอยู่กับบาร์ซ่ามาตลอดชีวิต และลงสนามไปทั้งหมด 363 นัดตั้งแต่เดบิวต์เมื่อปี 2010 เซร์กี้โรแบร์โต้กำลังจะหมดสัญญาในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ครับ โดยทางบาร์ซ่ายอมรับว่าอยากจะให้เซร์กี้โรแบร์โต้เนี่ยอยู่กับทีมต่อ ขณะที่ชาบี้ เอร์นันเดสเองก็กระตุ้นให้มีการยืดสัญญาออกไปอีก 1 ปี ยังไงก็ตามสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหลังชาบี้ประกาศอำลาตำแหน่งตอนซัมเมอร์ รายงานก็บอกว่าเซร์กี้โรแบร์โตจะเก็บข้าวของตามชาบี้ออกจากคัมป์นูแน่ๆ เมื่อสัญญาของเขาหมดลงในเดือนมิถุนายน ตอนนี้บอร์ดบริหารของบาร์ซ่านะครับไม่มีความต้องการขยายสัญญากับนักเตะออกไป หลังลงสนามไปแค่ 14 เกมรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ และเป็นตัวจริงเพียงแค่ 6 นัดเท่านั้นสำหรับเซร์กี้โรแบร์โตนะครับ หากแข้งชาวสเปนคนนี้ย้ายออกจากสโมสรจริงเนี่ยคาดว่าอาร์เซน่อลอาจจะเป็นจุดหมายปลายทางของเขาในฤดูกาลหน้า หลังจับตาสถานการณ์ของเซร์กี้โรแบร์โตมาสักระยะหนึ่งแล้วสำหรับอาร์เซน่อลนะครับ เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับนักเตะรายนี้เพราะว่าเป็นเด็กของบาร์ซ่ามาตั้งแต่ยุคแรกๆเลยนะครับถ้าขึ้นมานะครับไม่ได้ย้ายไปไหนเลยครับอยู่กับบาร์ซ่าเดบิวต์ใน 2010 นะครับสุดท้ายเนี่ยก็เล่นอยู่กับบาร์ซ่านี่แหละครับไม่ได้ไปไหนครับแต่เหมือนว่าจะโบกมือลาแล้ว หลังหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ไปนะจุดหมายปลายทางอาจจะเป็นอาร์เซน่อลที่พรีเมียร์อังกฤษก็ได้นะครับสำหรับอนาคตของเซร์กี้โรแบร์โตช่วงกันครับมีความคิดเห็นยังไงกับแข้งรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม